ตู่บ้านเฮาแหมครับ มาเฮ็ดกับข้าวเนาะ แต่ว่าจำบ่ได้ว่าผักอีตู่บ้านเฮาภาษากลางเขาเอิ้นอิหยังครับ ใกล้สิฮอดร้านแล้วเด้ครับ ตอนนี้กำลังออกจากหมู่บ้าน แต่ว่าคิดบ่ออก เดี๋ยวต้องกด Google บ่ฮึ ตอนนี้สมองทึบชั่วคราวแล้วเดะนี่ ผักอีตู่บ้านเฮาภาษากลางเอิ้นว่าจั่งใดครับ มีเวลาอยู่ประมาณ 2 นาที <laughs> ในการคิด ผักโหระพา ผักแมงลักแม่นบ่ครับ แมงลักนะครับ น่าจะแม่นเนาะ เดี๋ยวเราสิไปตลาด ตอนนี้ออกจากหมู่บ้านไปให้มันได้ก่อนเดะ รบกวนหน่อยครับ ขอบคุณครับ ออกประตูบ้านได้แล้วครับ คุณยามเพิ่นก็เปิดให้เรียบร้อย มาเบิ่งความวุ่นวายของกรุงเทพมหานครครับ เกือบไปขายหน้าตอนนี้ ผักอีตู่ ใบแมงลัก ผักอีตู่ ใบแมงลัก จำไว้ก่อนเด้อ สิขายหน้าเขาเจ้า นี่บ่แม่นไปฮอดพ้อไทบ้านเดียวกันซะบ่ บ่ได้ใช้ภาษาไทยซ้ำ รถก็หลายหลายพ่อแม่พี่น้อง หลายอีหลี แล้วเฮา เซาหลายข้อยก็บ่ได้ไปเด้พวกเจ้า เบิ่งรีวิวขับรถในเมือง อันนี้เป็นรอบนอกแหน่จักหน่อย ตามล่าหาผักอีตู่ครับ ใบแมงลัก ใบแมงลัก คันเราบ่ฮู้เราก็หยิบเอาเลยเนาะ คันเราจำบ่ได้เราก็หยิบมาจ่ายเงินเลยเนาะ ว่าอันนี้มัดหนึ่ง อันนี้มัดหนึ่งจั่งซี้เนาะ ป้องกันการปล่อยไก่เด้ ใบแมงลักพะนะ ใบแมงลัก ใบแมงลักก็คือผักอีตู่ในภาษาอีสานนะครับ ผักอีตู่ หรือใบแมงลัก เฮาสิเฮ็ดเมนู อันหมกหมู เอ้ย หมกหน่อไม้ใส่หมูแหมครับ เฮาก็เลยต้องมาเอาผักแมงลัก ขับรถออกมาได้ 2 นาที 3 นาทีแล้ว หาร้านบ่ทันได้พ้ออยู่ เซเว่น 1 ผ่านไป พิกัดน่าจะอยู่ตรงข้ามเซเว่น 2 ว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้เนาะ เป็นชีวิตในเมือง บ่จำเป็นก็บ่อยากเข้ามาดอกครับ ชีวิตของความวุ่นวายครับในเมือง เซเว่น 2 ข้อยอยู่ไส ข้อยไปตามหาผักอีตู่ข้อย ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ยังดีอยู่นะครับ เพราะว่ายังมีท้องทุ่ง มีป่าข้าว ที่ใดที่หนึ่ง ที่ใดที่หนึ่งของเมืองหลวง <laughs> โอ้ย สิเห็นบ่ล่ะเนาะนี่เนาะ <laughs> ไปเห็นบ่ล่ะเนาะ แม่แมงลักข้อยบัดนี้เนาะ รถก็คือหลายแท้ เอาไปค่อยไปแล้วกัน ข้างๆ ก็จะเป็นแบบบ่อเลี้ยงปลานะครับ นี่บ่อเลี้ยงปลากว้างมาก กว้างจริงๆ ครับ เฮาต้องเห็น เฮาต้องเห็นใบแมงลักของเฮา เซเว่นไปเนาะ ฉันเจอเซเว่นหรือยัง ฉันยังไม่เจอเซเว่น แล้วฉันก็จะเข้าไปยังไงต่อ ตรงข้ามเซเว่นอีเลฟเว่น เขาบอกว่ามันมีผักขายอยู่ตรงเนี้ย มีผักขายหรือเปล่า โอ้ย มันเป็นลูกกรงผัก มันไม่เปิดอ่ะ โอ้ย ลูกกรงผักไม่เปิดเลย ต้องไปหาดู แม่ค้าคือหน้าบูดแท้ เอาเป็นแมงลักกันเด้อ ได้อยู่เด้อพี่น้อง กำละ 5 บาท ผักแมงลักเนาะ ผักเพิ่นก็ขายถูกอยู่เด้ 5 บาท แล้วก็ได้ผักชีพร้อมเด้อครับ เดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดหมกหมูใส่หน่อไม้เนาะ อุ้ย แซ่บแน่นอนครับ นี่นะครับ ฝีมือข้อยนำหาจนเห็น ไปกันครับ